สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องเปิดไมค์ Technology Talk นะครับ กับผมพันทิตย์ ศิรภพธาดา วันนี้ผมจะมาชวนคุยในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Deepfake เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากนะครับ จะสร้างสรรค์ก็ได้ จะเอาไปทำลายคนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ นะครับ สลับใบหน้าหรือเสียงของคนคนหนึ่งเนี่ยไปเป็นอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นภาพ ก็เลยทำให้เกิดคลิปวิดีโอปลอมๆขึ้นมาเยอะมากนะครับ เช่นประธานาธิบดีผู้นำประเทศไปกล่าวสุนทรพจน์ แล้วก็ไปสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมา หรือแม้แต่ดารานักร้องไปเป็นคลิปโป๊บ้าง ไปเป็นคลิปที่ไม่จริงบ้างนะครับ เพราะเทคโนโลยี Deepfake นี่แหละครับนะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกัน ผมมีประเด็นหลักที่จะมาคุยกันในวันนี้ สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็คือเราจะมาขยายความนะว่า Deepfake คืออะไรนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ แล้ว Deepfake มีประโยชน์ไหม แล้วประโยชน์มันคืออะไร และในขณะเดียวกันอันตรายหรือว่าโทษของการใช้ Deepfake มันมีอะไรบ้าง เราจะคุยกันใน สาม ประเด็นนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจกันว่าคำว่า Deepfake เนี่ยมันมาจากคำว่า Deep Learning มันเป็นหนึ่งในเทคนิคของการเรียนรู้เชิงลึกนะฮะที่ เอ ไอ เนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีนี้ อันที่สองคำว่า fake หมายถึงว่าปลอม ฉะนั้นคำว่า Deepfake เนี่ยมันก็จะใช้ เอ ไอ เรียนรู้จากวิดีโอหรือภาพจำนวนมากเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ใบหน้า วิเคราะห์เสียง วิเคราะห์อารมณ์ และท่าทางของคนคนนั้นนะครับ จากนั้น เอ ไอ ก็จะสร้างโมเดลจำลองของคนคนนั้นขึ้นมานะเพื่อต้องการเอาไปสร้างเป็นวิดีโอ Deepfake เอ ไอ นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นคนคนนั้นแต่พูดอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าแสดงอากัปกิริยาอีกอย่างหนึ่งนะนะครับ ก็มันมีทั้งเอาไปทำในเรื่องดี หรือไปใช้ในภาพยนตร์ เอาไปใช้ในคลิปวิดีโอ หรือบางคนที่คิดไม่ดีนะ ก็เอาไปใช้เป็นข่าวปลอม ไปเป็นเรื่องปลอม เป็นคลิปปลอมไปซะนะครับ สร้างความเสียหายให้กับคนที่อยู่ในภาพนั้นในวิดีโอนั้นนะครับ แล้วก็ยังสร้างความเสียหายกับสังคมด้วยนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราพูดถึงว่า Deepfake มีประโยชน์หรือไม่เนี่ย ประโยชน์ต้องมีแน่นอนนะ ประโยชน์คืออะไร อย่างแรกเลยคือสร้างสรรค์เนื้อหาที่เป็นความบันเทิง เราจะเห็น Deepfake เนี่ยสามารถที่จะ สร้างคลิปบันเทิงของดาราหรือบุคคลสำคัญ เพื่อทำให้เป็นเรื่องตลกขบขัน หรือว่าเป็นเรื่องที่ ให้ดาราคนนั้นคืนชีพขึ้นมาจาก คนที่อาจจะแก่แล้วหรือป่วยอยู่ ก็ใช้ Deepfake ทำได้นะ เช่นเราอาจจะเห็น ดาราคนดาราดังที่ตอนนี้แก่แล้ว แต่เรามีภาพของเขาในตอนที่ยังหนุ่มยังสาวอยู่เนี่ย เราก็เอามาใช้เทคโนโลยี Deepfake เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เป็นวิดีโอใหม่ๆ ใส่คำพูดใหม่เข้าไปกลายเป็นว่าคืนชีพให้กับดาราคนนั้นได้ นะครับ เอาไปสร้างสื่อการเรียนการสอนก็ได้ อย่างเช่นผมเนี่ยพันทิตเนี่ยก็อาจจะเอาเทคโนโลยี Deepfake เนี่ยมาสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องเป็นคนพูดเอง ให้ Deepfake มันพูดแทนผม ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาในการสอนก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปทำโฆษณา นะครับ บางทีค่าตัวของดาราเนี่ย อาจจะแพงนะครับ เรา อาจจะไม่สามารถที่จะให้เขามาอยู่กับเราได้หลายๆวันในการถ่ายโฆษณา ก็อาจจะใช้ Deepfake เนี่ยในการที่จะ ถ่ายภาพเขาโดยใช้เวลาไม่นาน ถ่ายคลิปวิดีโอของดาราคนนั้นเสร็จแล้วก็สร้างเป็นหนังโฆษณาภาพยนตร์โฆษณาขึ้นมาให้มันตื่นเต้น ให้มันมีฉากแอคชั่นหรือว่าอยู่ใน location ที่ ตื่นเต้นหวือหวาแค่ไหนก็ได้ ก็จะกลายเป็นภาพยนตร์โฆษณาที่น่าสนใจ นะและประโยชน์ของการใช้ Deepfake เนี่ยในเชิงของการสร้างสรรค์ มันก็จะมีมุมนี้อยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรา ถูกเอาไปใช้ ถ้า Deepfake ถูกเอาไปใช้ใน ใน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 เชิงที่ไม่สร้างสรรค์ล่ะ หรือสร้างสรรค์แต่ทำให้เกิดความเสียหาย เช่นไปทำข่าวปลอม ทำข้อมูลเท็จ บิดเบือนความจริง สร้างความเสียหาย ซึ่งมีมีให้เห็นอยู่แล้ว เช่น ผู้นำประเทศ มหาอำนาจเนี่ยที่มีคนไปทำ คลิป ไวรัลที่ ไปพูด ก่อให้เกิดสงครามอย่างนี้ หรือจะเป็นเรื่องของดารานะ ที่ถูกเอาไปทำคลิปโป๊ นะดาราดังนักร้องดังทำคลิปโป๊ก็สร้างความเสียหาย หรือบางทีเป็นการสร้างความเข้าใจผิดเช่นการโจมตีทางสงครามอย่างเงี้ย นะครับ มีการ สร้างเป็นสถานการณ์เหมือนจริงขึ้นมาเลยนะครับมีการสั่งการจริงๆนะฮะจากคนที่มีอยู่จริงนะแต่ว่าใช้ Deepfake เนี่ยสร้าง ภาพปลอมขึ้นมานะครับ การโจมตีทางไซเบอร์หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นโดยใช้ Deepfake เนี่ย การ ใช้ Deepfake ไปเปิดบัญชีธนาคาร นะครับ เช่นเวลาที่เราเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยเขาจะให้ให้เราเนี่ยเอาสแกนใบหน้าใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ให้กะพริบตาให้ ทำอากัปกิริยาต่างๆเพื่อยืนยันตัวตนเดี๋ยวนี้ก็ใช้ Deepfake ในการเปิดบัญชีธนาคารกันแล้ว นะครับ หรือแม้แต่การไปกลั่นแกล้งเช่นที่ผมเล่าให้ฟัง ดารานักร้องชื่อดังเนี่ยเอาไปทำคลิปโป๊อย่างเงี้ย นะครับก็ทำให้ทำลายชื่อเสียงได้เหมือนกันฉะนั้น การที่มีเทคโนโลยี แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะถูกนำไปใช้เป็นประโยชน์ และจะถูกนำไปใช้เป็น เป็นเครื่องมือของพวกคนที่ไม่หวังดีก็ได้นะครับ คือปัจจุบันเนี่ย ถ้ามีคำถามว่า มีการ ป้องกันยังไง ที่จะไม่ทำให้เทคโนโลยี Deepfake ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ก็ไม่มี วิธีป้องกันที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ อ่า เพราะว่ามันเป็น ความก้าวหน้าของ เอ ไอ ที่สามารถจะเรียนรู้แล้วก็ปลอมแปลง สิ่งที่มีอยู่จริงเนี่ยให้เป็น ให้เป็นเรื่องเท็จได้ นะครับ ฉะนั้นเราเรายังไม่มีวิธีที่สมบูรณ์แบบนะฮะ แต่ว่ามันก็มีวิธีป้องกันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวิธีป้องกันที่อย่างน้อยดีกว่าไม่มีนะครับ เราต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Deepfake ว่าตอนนี้มีใครทำคลิปวิดีโอปลอมๆขึ้นมาบ้าง นะครับ ติดตามตลอดเวลา แล้วก็ต้องคิดและวิเคราะห์ อย่าไปเชื่อทุกสิ่งที่เห็นในวิดีโอหรือภาพ อันนี้สำคัญที่สุดนะ ต้องคิดนะ ว่าสิ่งที่เห็นจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ แล้วถ้าสงสัยให้ตรวจสอบที่มาครับ ว่าที่มาของวิดีโอนั้นมาจากไหนใครส่งมา ผมว่าบางทีประสบการณ์ชีวิต ของแต่ละคนเนี่ยก็จะช่วยได้ว่า เอ๊ะ วิดีโอแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ หรือว่าคนคนนี้ไม่น่าทำแบบนี้ คือเราก็ต้องเอาข้อมูลในอดีตที่เรามี มาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ แล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือ ถ้าเกิดมันไม่จริงแล้วไปแชร์ต่อเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้น ฉะนั้นอย่าแชร์ต่อครับ อย่าเอาไปแชร์ต่อนะฮะ ก็ดูแล้วก็จบแค่นั้นนะครับ สรุปได้ว่า Deepfake เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีทั้งประโยชน์ ฉะนั้นถ้าเราจะต้องใช้เทคโนโลยีนี้ก็ขอให้ใช้เทคโนโลยี Deepfake อย่างตระหนักถึงอันตราย ก่อนที่จะ เชื่อหรือว่าก่อนที่จะแชร์ออกไปนะครับ สังคมสมัยนี้เนี่ยมัน ยากที่จะเชื่อถือนะครับ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่เรากำลังจะ ไปบอกเพื่อนๆ ไปบอกคนรู้จักของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ โลกบนออนไลน์เป็นโลกสีเทาครับ ฉะนั้นช่วยบอกต่อๆกันไปกับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องของคุณผู้ฟังนะฮะว่า จะคิดแชร์อะไรหรือรับข้อมูลอะไรมาเนี่ยจากทางไลน์จากทางโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ดูข้อมูลแวดล้อมไปเช็คข่าวดูซะก่อนว่าคลิปนี้จริงหรือเปล่า นะบางคน ติดนิสัยครับว่า เออถ้าฉันรู้อะไรเนี่ยเพื่อนฉันต้องรู้ด้วยจริงไม่จริงไม่สนโดยนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด คุณแชร์ข้อมูลที่ ไม่จริงเนี่ย ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนที่สมรู้ร่วมคิด และก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อเครือข่าย ที่ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยยิ่งเสียหายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีผลทางกฎหมายด้วยนะครับฉะนั้น วันนี้ที่ผมเอาเรื่อง Deepfake มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยากจะเตือนผู้ฟังด้วยนะครับว่า ช่วยบอกต่อๆกันไปว่า บางครั้งคลิปวิดีโอที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อที่ดีสร้างสรรค์หรือว่าเรื่องไม่สร้างสรรค์ก็ตามเนี่ยมันมาจากเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Deepfake นี่แหละครับ ขอบคุณครับที่รับฟังพอดแคสต์เปิดไมค์ Technology Talk ในวันนี้กันใหม่ใน อี พี หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ